สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันแพรพยากรณ์ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะดิฉันจะมาพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ สิบสี่ถึงสามสิบ มกราคม หกห้า ให้กับชาวลัคนาราศีตุลค่ะ โดยช่องของแพรพยากรณ์นะคะ จะใช้หลักการดูดวงตามแบบลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาคุณก็สามารถใช้ราศีในการรับฟังได้เช่นเดียวกันนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลในสัปดาห์นี้นะคะ มีดาวศุกร์โคจรได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรนะคะ และไปอยู่ในภพที่สามเป็นปทุมเกณฑ์ โดยโคจรอยู่ร่วมกับดาวอีกสองดวงก็คือดาวพุธและดาวอังคารค่ะ โดยโคจรอยู่ในตำแหน่งโยกหน้าลัคนาราศีตุลด้วยนะคะ และยังมีดาวเสาร์ดาวอาทิตย์ที่โคจรอยู่ในเรือนพันธุเล็งไปยังเรือนการงานของชาวลัคนาราศีตุลด้วย ดังนั้นนะคะ สัปดาห์นี้ถือว่าเป็นช่วงจังหวะแห่งความก้าวหน้าในเรื่องของงานของชาวลัคนาราศีตุลเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ก็ยังมีปัญหาที่คุณจะต้องแก้ไขในเรื่องของงาน ซึ่งปัญหาตรงนี้นะคะ ไม่ได้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาจากตัวของคุณค่ะ แต่กลับเป็นปัญหาที่มาจากคนอื่นๆในองค์กรของคุณนะคะ แต่ว่าตัวคุณเองนั่นแหละค่ะที่จะต้องไปมีส่วนร่วมเข้าไปช่วยจัดการ รวมทั้งอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเจรจาสื่อสารทั้งกับเพื่อนร่วมงานลูกน้องหรือแม้แต่กระทั่งกับเจ้านายด้วยนะคะ ดังนั้นค่ะ อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องในเรื่องของงานนะคะ ก็ขอให้คุณได้รู้ไว้นะคะว่ามันจะนำความหงุดหงิดใจมาให้คุณได้ไม่น้อยเลยล่ะค่ะ ดังนั้นนะคะ ในเรื่องของงานคุณจำเป็นที่จะต้องอดทนนะคะ เพราะว่าดาวที่มีการโคจรแบบนี้นะคะ ในเรื่องของงานนั้นมันเกี่ยวกับความก้าวหน้าค่ะ แต่คุณจะต้องผ่านอุปสรรคต่างๆไปให้ได้เสียก่อนนะคะ วันจันทร์วันอังคารและวันพุธนะคะ คุณจะมีความรู้สึกรำคาญใจหงุดหงิดใจในเรื่องของงาน วันพฤหัสบดีให้ระวังความหงุดหงิดใจที่เกิดขึ้นมาจากในเรื่องของงานนะคะ จะส่งผลให้คุณนะคะ ไปทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักหรือแฟนได้ค่ะ วันศุกร์และวันเสาร์นะคะ สถานการณ์ต่างๆก็จะคลี่คลายลงไป คุณจะค่อยๆรู้สึกดีขึ้น แต่ก็ยังคงมีความหงุดหงิดใจเล็กๆน้อยๆอยู่ภายในใจค่ะ วันอาทิตย์นะคะ ความรักของคุณกับคนรักจะกลับมาสดใสเข้าอกเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณโคจรไปอยู่ร่วมกับดาวคู่มิตรนะคะ สัปดาห์นี้ชาวลัคนาราศีตุลไม่ต้องกังวลในเรื่องของเงินทองนะคะ เพราะว่าคุณจะมีเงินให้ใช้ตลอดไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ สัปดาห์นี้คุณต้องแยกแยะให้ออกนะคะ ระหว่างงานกับความรักค่ะ การที่มีปัญหาเรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆ แล้วนำกลับมาบ้านด้วยนั้นนะคะ ทำให้คุณกับคนรักอาจจะมีปากเสียงกันได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ต้องพยายามแยกให้ออกนะคะ ว่าอย่านำปัญหาในเรื่องงานมาลงกับคนรักค่ะ ต้องระวังให้ดีนะคะ ส่วนคนที่ยังโสดนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามก็จริงนะคะ แต่คุณเองนั้นกลับไม่มีกระจิตกระใจจะคุยหรือว่าสานสัมพันธ์กับใครในช่วงนี้ค่ะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ